หนักจริงมากพร้อม
อ่ะ
ทำอะไรครับ ตื่นตื่น
อืมใส่แล้วสูงเลยนะ
อ่าตื่นตื่นเอ one two three four five six seven eight click clack heels tap อย่าเดินเบี้ยวเนี่ย เดินเบี้ยวมาตลอด
อืม
tap walking with my hips back money click clack click clack click clack แปดและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกเจ็ดแปดเอาเอาหัวไม่ต้องไปลงคะแนนเจ็ดแปดจ้วงหนึ่งสองสามสี่ย่ำห้าหกเจ็ดย่อไว้ ออกหนึ่งสองตบสามแปะสี่ขึ้น boss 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่ำ click clack ห้าหกเจ็ดแบมือ มือนิ่ง click clack heels tap and click clack heels tap click clack heels tap อืม ตึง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 ชะ click clack ย่อไว้ click clack heels tap click clack heels tap click clack heels tap อืม ตึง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  คลิกแกงแกงไม่สะบัดแค่นี้ click clack heels tap walking with my hips back ตายละเอาใหม่เอานี้ใหม่ สมองเต็มเจ็ดแปด click clack heels tap walking ดึงขึ้น walking with my hips back money click clap click clap click clap click click clap heels tap อันนี้เดี๋ยวนางไปฝึกอย่างนี้ก้าวเด้งกลับเลย แตะกลับ
ก็เรียน
แตะกลับ อืมอ่ะ
มันแบบเป็นลาวา
มือมา มือมาหนึ่งสองสามปั๊บ and เออโอ้ยยังยังท่าที่สองผิด ปึ้ง เก็บไป ปึ้ง เก็บ ย่ำซ้าย money turn the hips back money click clack click clack เดินหกเจ็ดแปดโอเค ยาว
น่ารักอ่ะ